สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด การกนิษฐ์มั่นใจฐานเสียงรับได้ ย้ายเข้าเพื่อไทย รับผิดร่วมม็อบนกหวีด สิบ ปีเศรษฐกิจไม่ดีขึ้น นางสาวการกนิษฐ์ แห้วสันตติ ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์พิเศษผ่านทางรายการ Talking Thailand ทาง voicetv โดยระบุถึงเหตุผลที่ย้ายเข้าสังกัดพรรคเพื่อไทยว่า วันที่เปิดตัวได้พูดทางสื่อ สอง ข้อ คือ หนึ่ง อยากอยู่พรรคที่สบายใจในการทำงาน สอง พื้นที่ตนนั้นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เรื่องของปากท้องและเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่คนให้ความสำคัญมาก ตนนั้นดูนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยเน้นเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งพรรคเพื่อไทยน่าจะตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ ถามว่ามีความไม่สบายใจอะไรกับพรรคพลังประชารัฐ นางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวว่าส่วนตัวกับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ผู้ใหญ่ในพรรคให้ความเมตตาดีมาก แต่อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของครอบครัว ถามถึงจุดเปลี่ยนจากวันที่เคยร่วมม็อบเป่านกหวีดชุมนุมกับกปปส.เมื่อครั้งเป็นสกพระนคร พรรคประชาธิปัตย์ เคยโพสต์หยุดระบอบทักษิณและมาร่วมสังกัดพรรคเพื่อไทยที่ยังมีภาพของดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และนางสาวแพทองธารชินวัตร ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วย นางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวว่า ตอนนั้นการน่ะเป็นสกเขตพระนครมีม็อบตรงนั้นเลย การที่เรานั้นได้รับข้อมูลสื่อ รู้สึกคล้อยตามจากข้อมูลที่เรานั้นเสพและได้รับ ณ เวลานั้น สิบ ปีที่ผ่านมาเรามีความคล้อยตามข้อมูลที่เราได้รับ แต่มาถึงปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศชาติได้รับผลกระทบหลายอย่าง จากเศรษฐกิจ จากปากท้อง ซึ่งมองเห็นว่าผ่านมา สิบ ปี หลายอย่างทำให้เห็นว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดว่าจะดีขึ้น นางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวด้วยว่า การนั้นอยากจะขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในวันนั้น ที่เรานั้นอาจจะมีส่วนร่วมและขอบคุณพี่น้องในพื้นที่ด้วยเช่นกัน ที่สนับสนุนการมาโดยตลอด อยู่เคียงข้างมาตลอดวันนี้ การอยากจะขออาสาดูแลพี่น้องประชาชนต่อในนามของพรรคเพื่อไทย หวังว่าจะได้รับการตอบรับจากประชาชนให้ตอบโจทย์ความต้องการในพื้นที่ การกนิษฐ์ระบุ ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์เลือดทะลัก อัครเดชจ่อร่วมทัพรวมไทยสร้างชาติ คาดไม่ลงรอยกับผู้บริหารพรรค รายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์แจ้งว่าจากกรณีที่มีภาพของนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีเขตสี่และรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ไปปรากฏตัวต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่ต่างทยอยไปลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาเป็นระยะระยะว่านายอัครเดชจะย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์แม้ก่อนหน้านี้นายอัครเดชปฏิเสธข่าวดังกล่าวแต่ล่าสุดได้ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าจะย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์ โดยอยู่ระหว่างการหารือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งมีแนวโน้มสูงมากที่จะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติสำหรับสาเหตุการลาออกดังกล่าวนั้นคาดว่าส่วนหนึ่งมาจากความไม่ลงรอยกับผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์สภาผู้แทนราษฎรแทนนายอันวาสาและอดีตสสปัตตานีที่ลาออกและย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วซึ่งตำแหน่งประธานกมธ.พาณิชย์นั้นเป็นโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์โดยนายอัครเดชนั้นมีความประสงค์เป็นประธานกมธ.เพราะตัวเองนั้นทำหน้าที่เป็นกมธ.ชุดนี้มาตลอดแต่กลับถูกผู้ใหญ่ของพรรคนั้นคัดค้าน เนื่องจากเห็นว่าต้องยึดหลักความอาวุโสทำให้จะเลือกสสของพรรคที่มีความอาวุโสกว่านายอัครเดชไปเป็นประธานกมธ.ดังกล่าวทั้งนี้นายอัครเดชนั้นกล่าวยอมรับว่าตนเตรียมจะย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนโดยขอเวลา สองถึงสาม วันในการตัดสินใจและปรึกษากับครอบครัวว่าจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติแต่ตนนั้นยังจะทำหน้าที่สสต่อไปจนกว่าจะยุบสภาอย่างไรก็ตามตนได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์รับทราบแล้วซึ่งนายเฉลิมชัยพยายามยับยั้งให้ตนอยู่แต่ตนยืนยันว่าต้องการขอย้ายพรรค ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยฟันธงประยุทธ์ชิงยุบสภาหนีซักฟอกเย้ยสองปอเปิดศึกแย่งปลาบ่อเดียวกัน ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามระบุรัฐบาลพร้อมชี้แจงการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านตามญัตติมาตรา หนึ่งห้าสอง ของรัฐธรรมนูญหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปว่าตีความเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากรัฐบาลกลัวการตรวจสอบของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพราะรัฐบาลนั้นกำลังอยู่ในช่วงในบ่วงของความผิดพลาดล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องของปากท้องของชาวบ้านและการทุจริตยากต่อการชี้แจงหรือแก้ตัว การให้อภิปรายโดยไม่ลงมติในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จะมีหลักประกันอะไรที่จะเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะไม่ชิงยุบสภาไปก่อนเริ่มอภิปราย รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่าสภาจะปิดสมัยประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ การกำหนดให้ประชุมสภาเพื่อพิจารณาญัตติซักฟอกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านต้องการใช้เวลา สาม วัน ครั้งนี้ไม่ได้มีข้อห้ามยุบสภาก่อนอภิปราย ซึ่งต่างกับญัตติอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจที่รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าห้ามยุบสภา ประกอบกับระยะเวลาหมดวาระ ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการทอดเวลาการอภิปรายเนิ่นนานเกินไป และมาจ่อเอาช่วงสภาใกล้ปิดสมัยประชุมซึ่งตอนนั้น ทั้งข่าวลือ ข่าวลวง และข่าวปลอม ข่าวเท็จ ข่าวจริง เรื่องของพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาจะกระพือทางสื่อต่างๆตลอดทั้งวัน ความไม่แน่นอนในเรื่องนี้ไม่เป็นผลดีต่อพรรคการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดิน ขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ขนทีมรัฐมนตรีลงพื้นที่ชนกับการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เด่นชัดขนาดนี้ยิ่งทำให้คิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลยว่า เกิดการยื้อแย่งตักปลาในบ่อเดียวกัน ความน่ากลัวเริ่มมาเยือนพลเอกประยุทธ์เข้ามาทุกที โดยลืมไปว่าไม่สามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม วันกับการทำหน้าที่รัฐบาลกับระยะเวลาที่เหลืออยู่ หกสิบ วันจะหมดวาระของรัฐบาล ประชาชนไม่มีหวังกับการสานต่อนโยบายที่หาเสียงไว้ เหลือแต่ร่องรอยของการช่วงชิงจังหวะทางการเมืองของพี่น้องสองปอเท่านั้น ความหวังของประชาชนจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากพรรคเพื่อไทย นางสาวตรีชฎากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยกรีดยับ พวกหนีปัญหาทำสภาล่ม ชี้ไม่เห็นด้วยกฎหมายฉบับไหนก็ต้องลงมติ ฝ่ายค้านชี้ กฎหมายกัญชา ติดเดดล็อก ชงเลื่อนกฎหมายลำดับถัดไปมาพิจารณาแทน ชวนสวดยับ พวกหนีปัญหาทำสภาล่ม แนะไม่เห็นด้วยก็ต้องลงมติ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุม หลังพิจารณากระทู้ถามทั่วไปเสร็จสิ้น ประธานสภาได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ เรื่องการสิ้นสุดสมาชิกภาพของผู้แทนราษฎร นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ได้มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นผลให้สมาชิกภาพสสของนายธนกรสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บสาม ดังนั้นขณะนี้สสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่และปฏิบัติหน้าที่ได้มีจำนวน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน องค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง คือ สองร้อยสิบหก คน ทั้งนี้นายพิจารณ์ ชาวพัฒนาวงศ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหารือเกี่ยวกับวาระการประชุมว่า ปกติเราจะพิจารณากฎหมายทุกวันพุธ แต่นับจากวันนี้ไปจนถึงวันสิ้นสมัยประชุมก็น่าจะเหลือวันพุธไม่ถึงห้าครั้ง ยังไม่นับที่ประธานจะกำหนดให้วันพุธบางวัน ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ บางวันพุธจะใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ซึ่งจะทำให้สภาเหลือเพียงแค่ สามถึงสี่ วันพุธที่ใช้พิจารณากฎหมาย นายพิจารณ์ยังกล่าวอีกว่า ในการประชุมวันนี้มีกฎหมายเข้าพิจารณาวาระหนึ่งและยังมีร่างพรบฉบับอื่นที่ผ่านชั้นกรรมาธิการมาแล้วจะเข้าสู่การพิจารณาวาระ สองถึงสาม ตนคิดว่าการพิจารณาดังกล่าวนั้น ทั้งหัวและหางจะไม่มีอะไรเสร็จภายใต้เวลาที่เหลือจึงอยากให้ประธานพิจารณาเวลาที่เหลือจะผ่านกฎหมายสักฉบับจริงๆไปได้อย่างไรและหากผ่านวาระหนึ่งก็ไม่สามารถผ่านวาระสามได้ในระยะเวลาที่เหลือของสภาด้านนายชวนชี้แจงว่า วิธีการแก้ปัญหาโดยการทำให้ไม่ครบองค์ประชุมไม่ใช่วิธีการของพวกเราแต่เป็นการหนีปัญหาแสดงออกถึงความกลัวถ้าไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจกฎหมายใด ก็แค่ลงมติไม่รับมิเช่นนั้นน่ะจะเกิดความเสียหายกับพวกเราบางครั้งมีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมครบแต่ไม่ยอมแสดงตนขอให้สู้อย่าหนีปัญหาเวลาที่เหลืออยู่ห้าสัปดาห์หลังจากนี้ขอให้สมาชิกมาประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันแม้กฎหมายจะยาวแต่ก็จบได้ถ้าเรานั้นร่วมมือกันขอให้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดส่วนร่างพรบกัญชาและร่างพรบการศึกษาแห่งชาติที่หลายคนไม่เห็นด้วยก็ขอให้มาลงมติอย่าหนีหวังว่าจะได้รับความร่วมมือและตั้งใจผ่านกฎหมายไปได้นายชวนกล่าว